เออไม่รู้ก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่ไปแล้วนะ
ไม่รู้อ๋อโง่ไงไม่รู้ไงคนโง่ก็เป็นอย่างนี้แหละต่อไปฉันจะได้ไปพูดถูกว่าพี่น่ะโง่จริง
เออไม่รู้ก็โง่ รับปากไปแล้วด้วยไม่เป็นไรมั้ง คงไม่ว่ากันมั้ง ผมฉันไม่ได้โง่
ไม่ได้โง่
ผมจะรู้มาแหละ
รู้เรื่องอะไร
โอ้รู้เรื่องเสด็จแม่ของพระองค์ไง
รู้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
โถ พวกอำมาตย์มันจะมารู้ดีกว่าหม่อมฉันได้ยังไงหม่อมฉันอยู่มาตั้งแต่องค์หญิงตัวแค่นี้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวใครก็เป็นตัวแค่นี้
ฮะ เสด็จแม่นอนอยู่ไหมคะ
อ๋อ
หม่อมฉันเลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็ก เรื่องของเสด็จแม่ ของพระองค์ท่านทำไมหม่อมฉันจะไม่รู้
รู้
อยากรู้ใช่ไหม หม่อมฉันไม่ได้เล่านะหม่อมฉันจะบอกให้ฟัง
อยากบอกก็บอกมา
ว่าทำไมเสด็จแม่ถึงต้องร้องไห้ทุกวัน
ก็อยากรู้นะ
หน้าตาเศร้าหมองเป็นอะไรเดี๋ยวหม่อมฉันไม่เล่านะเดี๋ยวบอกให้ฟัง ก็คือเมื่อครั้งคราวก่อน มีกษัตริย์ต่างเมืองไปคะ มาขอเสด็จแม่ของพระองค์ท่าน เสด็จตากับเสด็จยายไม่ยกให้ ออกไปสู้ศึก พ่ายแพ้ เขียนสุพระราชสารตา ไปขอจากเมืองพระองค์ท่านสกลบวรไปคะ ส่งทหารฝีมือดีมาพระศรีอนุชา ชื่อว่าอมรพิชัยไปคะ พอสู้ศึกสู้กันไปสู้กันมามีชัยชนะ อมรพิชัยเข้ามาในเมืองมากราบทูลกับเสด็จตาของพระองค์ท่าน เห็นเสด็จแม่ของพระองค์เกิดปิ๊งนึกรักกัน ไม่รู้จะทำยังไงตกเป็นเมืองขึ้นก็แล้ว ก็เลยทูล ต่อเสด็จตาเลย เสด็จตา ยกให้ ไปอยู่กินกัน ที่เมืองของพระองค์ท่านเสด็จลุงสกลบวร อยู่กินกันไปมีความสุขดีตั้งพระครรภ์อ่อนๆอยู่มาวันหนึ่ง มีเสียงเอะอะโวยวายฉันก็วิ่งวิ่งวิ่งไปกับเสด็จแม่ มีใครไม่รู้ มาลอบปวงพระชน พระองค์ท่านสกลบวร เสด็จพ่อ อมรพิชัยมาเห็นเข้า เกิดเสียใจ แต่รู้ไหม ว่าเสด็จพ่อมีเมียน้อยอีกคนหนึ่ง อีเมียน้อยคนนั้น มันใส่ร้ายเสด็จแม่ของพระองค์ท่านของราชบุตร ว่าเป็นคนฆ่าพระองค์ท่านสกลบวร สองคนกับหม่อมฉันเศร้าโศกเสียใจมาก ถูกเนรเทศไป พ่อของพระองค์ท่านนะอมรพิชัยไม่ฟังอะไรเลย ว่าเสด็จแม่ต่างๆนานา จนเสด็จแม่ของพระองค์ท่านน่ะ เสียใจไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยหนีกลับมายังเมืองแล้วรู้ไหม อีเมียน้อยคนนั้นที่มาใส่ความมันชื่ออะไร มันชื่อว่าอีจอมสุรางเป็นคะ
อีจอนสุราอย่างนั้นเหรอ มันร้อน หัวใจ เหมือนไฟมาจี้ รู้ความ จริงนี้สืบเนื่องอีจอมสุราง คนสร้างเรื่องมันให้ คุณเครื่อง ใจข้า จะยกทัพใหญ่ ไปยินยน ตัดหัวอีกคนมารยา ทหารทุกคนฟังให้ดีเราจะยกทัพสู่เมืองสุวรรณภูมิ เพื่อไปตัดหัวอีจอมสุราง วันนี้แหละมึงกับกูได้เห็นดีกันกูจะเอาเลือดหัวมึงมาล้างบาตรให้แม่กู
แสนวิโยก อก แทบยับ เออ แทบดับดิน แสนสงสาร เกวดิน ถูกมินให้อาย ตั้งแต่ทิ้งเขา ไปเป็นปี ไม่คลายเศร้า ทุกระทม ตัวเรา เศร้าสวงใน นับตั้งแต่เวลาที่ผ่านไป หลายปี ข้า อมรพิชัย ยังเฝ้าคิดถึงเจ้าเกวรินยอดรักของข้า ทุกเช้าค่ำ ยามดับยามนอน ข้าก็เพ้อ ระเมอถึงแต่เจ้า ป่านชะนี้ เจ้าจะเป็นเช่นไร ยอดดวงใจของข้า ข้ารู้ ว่าข้านั้นผิดนัก ข้าจึงแบกหน้า ไปหาเจ้าไม่ได้ เพราะดำรัส ที่ให้ไว้ แก่พ่อและเจ้า ว่าข้าจะไม่ทำให้เจ้า เสียน้ำตาแม้แต่น้อย แต่ข้าเนี่ย ที่เป็นคนทำร้ายเจ้า ให้เจ้าต้องทุกข์ระทม ต้องเสียน้ำตาเพราะข้า เพราะความที่ข้า โง่เขลาเบาปัญญา
อาจยาโทษในพ้นเกล้า
ว่ายังไงอีกควย
พระองค์ท่านมองชายไม่เรื่องประกาศทูลพุทธเจ้าค่ะ
มีเรื่องอะไรก็เร่งพูดมาแล้วก็ไปซะ
ขณะนี้พระเกวลิน ยกกองทัพมาแล้วพุทธเจ้าค่ะ
เกวลินเกวลินเกวลินยอดรักของข้า
พระอง ค์ท่านดีใจเรื่องอะไรเนี่ย
ไอ้ขวยเป็นความจริงเหรอเนี่ย
ฮะ เขายกกองทัพมาพระองค์ท่านดีใจ
ข้าดีใจเหลือเกิน ดีใจสิ เมียของข้าเกวลินไง เขากลับมาเพราะเขายังรักข้า
เขาไม่ได้รักพระองค์หรอกพระยาค่ะ
ไอ้ขวย ขอบใจมากที่บอกข้า
เขาไม่ได้รักพระองค์
ข้าไปแล้ว
เขารักพระองค์เขาทำมาทำไมพระองค์ท่าน เป็นอะไรพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
เมื่อยามเจอเขา ผมเฝ้าแต่คิด ยืนเพ่งพินิจ จ้องหน้า พระทัยไต่ตรองเพราะต้องชะตา จึงเอ่ยวาจาถามเจ้า ดูไร เดียงสา ใบหน้าใสๆยังอยู่ในวัย อ่อนหวาน กับดูโอหัง ช่างห้าวหาญ เป็นลูกเป็นหลานใครเล่า เขามาจากไหน เป็นใครกันหนอ ทำไม ถึงหล่อ เหมือน เรา
รอเหมือนพระองค์เลยนะ
ทำไมหน้าเหมือนเราเหลือเกิน
มันแค่คล้ายไปยังอ่ะ
ข้าแปลกใจเหลือเกิน
ทัพประจันนายกมาสนอง ได
ท่าทางมันคล้ายเราเหลือเกิน
้ฟังทำนอ งเขานั้น เราลูกหลานใคร มันไม่
บอกเราให้รู้หน่อยได้ไหม
สำคัญ ไม่ใช่โจจัน ของเจ้า
ทำไมกันเล่า
ที่เรายกทัพ กำกับโยธา แค้นแทนมารดาอย่างเดียว
เราไปทำอะไรให้เจ้า
ถอย ไปดีกว่า ท่านอย่ามาเกี่ยวไม่อยากปีนเกี่ยวรุ่นเก่า ส่งจอมสดาถึงถิ่นเราจะได้สิ้นวาทะสงคราม มันจะบรรเทา เราอยากจะรู้ ว่าคนที่ยืนต่อหน้าข้าตอนนี้ ท่านคือใคร
ข้าเอง ให้นามว่าองค์กษัตริย์ อมรพิชัย
อมรพิชัย
ใช่
ฮะ
เอ้า ไอ้หนู
ชะ
เอ๊ะ ดู เจ้าขวยทำไมมันทำอย่างนี้
มันยังไงเนี่ย
รูปร่างหน้าตาก็ดี
มันยังไงพี่กลแต่แล้ว
ทำไม
ไม่น่าหูเบาเลยพ่อเอ๋ยพ่อเอ๋ย
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนไอ้หนู เจ้าพูดจาอย่างนี้ มันมีเลสไน เราไปทำอะไรให้เจ้าเจ็บช้ำน้ำใจถึงได้มาด่ามาว่าเราอย่างนี้
หน้าตาแจ่มใส พูดจาดี ไปเคยไปทำให้ใครเขาร้องไห้มันหรือเปล่าล่ะพ่อเอ๋ยพ่อเอ๋ย
เฮ้ย
เฮ้ยพ่อไปทายไปใครมาร้องไห้มาป่ะเนี่ย
เคย เราก็อยู่แต่ในห้องบรรทมอย่างเดียวไม่เคยออกไปไหน
เออ ใช่
ว่าขานการเมืองก็ไม่เคยไป
เออ
ไอ้หนู ไม่ต้องอ้อมค้อมพูดมาเลยดีกว่า กีทากองทัพมาในครั้งนี้ต้องการในสิ่งใด
ที่เรายกทัพมาในครั้งนี้ต้องการเพียงอย่างเดียวนั่นก็คือตัวของจอมสุราง
ถ้าต้องการตัวของจอมสุราง ข้าให้ไม่ได้
ปกป้องกันดีนะรักกันเหลือเกิน จะยกนางให้เราหรือเปล่า
โอ้โห
ข้ายกให้เจ้าไม่ได้
ตัวแค่นี้
ถ้ายกให้ไม่ได้ถ้าอย่างนั้นเราแลกกันไปข้างหนึ่ง
ไอ้หนู
งง
เขาไม่เคยทำให้เจ้าเจ็บช้ำน้ำใจ ต้องการบุคคลคนนี้ข้าให้ไม่ได้จริงๆ
ถ้าให้ไม่ได้เราก็บอกแล้วไงว่าเราต้องแลกกันไปข้างหนึ่ง
เอาสิวะ
โหแล้วตัวใหญ่ตาด้วยมึงตัวใหญ่ตาด้วย ไอ้หนูมันกลับไปเถอะ เฮ้ย โอ้โห ไม่น่าพูดเลยว่ามันตัวใหญ่
จี้ตัวเองก็เป็น
ไม่มีใครจี้กูนี่
นี่หรือกษัตริย์อมรพิชัย ที่ทุกหัวมุมเมือง เขากล่าวขานกันว่า
โอ้โหสู้เด็กไม่ได้กูอับอายขายขี้หน้า
มีผู้เชี่ยวชาญ ในด้านศึกด้านสงคราม แต่นี่อะไร แพ้เด็กรุ่นราวคาลูกอย่างหม่อมฉัน รู้ถึงไหนอับอายถึงนั่น
เนี่ยอายก็ไม่ล่ะ
เจ้าพูดมาก็ถูกณสมัยก่อน ที่ข้า ยังเป็นหนุ่มฉกรรจ์10 ทิศไม่มีใครที่สยบข้าได้ แต่วันนี้ข้าชราภาพ แต่ข้าชอบเจ้าเหลือเกิน
โอ้แก่แล้วเนาะ
ไม่เคยมีใครที่ล้มข้าได้ แต่เจ้าเป็นบุรุษคนแรก ไอ้หนูเอ๋ย ข้าจะบอกอะไรให้เจ้ารู้ไว้สักอย่างหนึ่ง ที่เจ้ายกทัพมาในครั้งนี้ ต้องการสตรีที่ชื่อจอมสุราง
เมื่อท่านรู้แล้วก็นำตัวนางมาได้แล้ว
บัดเดี๋ยวนี้ นางไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้ว เพราะข้า อมรพิชัย ได้สั่งประหารนางกับมือข้าเอง
พระองค์บอกว่า สั่งประหารจอมสุรางไปแล้ว ถ้าเป็นความจริง ไหนลองเล่ามาให้เกล้าของฉันฟังสิ ว่าทำไมถึงสั่งประหารตัวของจอมสุราง
ก็ได้ ถ้าเจ้าอยากจะรู้
โอ้เล่าไปเลยเล่าไปเลย
ความหลังครั้งอดีต ที่อยู่ในใจข้า เมื่อนานมาแล้ว ข้าได้พบรัก กับสตรีต่างเมือง ซึ่งข้าอมรพิชัยเอง ไม่เคยคิดเคยฝัน ว่าจะรักนางผู้นั้น ด้วยใจข้ามากเยี่ยงนี้ แต่ที่ ต้องทำให้ข้ากับผู้หญิงคนนั้นหมางใจ ไม่เคยกลับมา ข้าทุกข์ใจอยู่ทุกวัน ทุกวันเวลาข้าเฝ้ารอ ยามหลับยามนอน ข้าก็เพ้อถึงแต่ผู้หญิงคนนั้น ต้นสายปลายเหตุ เพราะจอมสุราง ได้ใส่ไฟ หาว่าผู้หญิงคนนั้น ได้สั่ง ให้คนร้าย มารอบฆ่าเสด็จพี่ของเรา พอเรารู้ความจริง เราจึงได้สั่งประหาร จอมสุราง ด้วยตัวเราเอง
เป็นความจริง
ถ้าทุกเรื่อง ที่ท่านพูดมาเป็นความจริง หม่อมฉันคนนี้จะเชื่อ
ด้วยสาเหตุใด ทำไมเจ้าถึงเชื่อคนง่าย
มันไม่เชื่อง่ายอย่างวันนะ
เพียงเพราะข้าแค่เรา ไอ้หนูเอ๋ย ถ้าข้ากับผู้หญิงคนนั้นยังรักกันอยู่ เจ้า คงจะเป็นรุ่นราวคราวเดียว เปรียบเสมือนลูกของข้า
ถ้าอย่างนั้น หม่อมฉันจะแนะนำตัวให้รู้จัก หม่อมฉันเอง มีนามว่ารถเสน
รชเสนเป็นลูกเต้าเหล่าใครกันเล่า
เป็นลูกของเสด็จพ่อ
เสด็จพ่อ
อมรพิชัยที่ติดท้องเสด็จแม่เกวลินไปพระเจ้าค่ะ
โอ้ลูกพ่อ
นี่ลูกกับพ่อ
เสด็จพ่อ
ไม่คิดไม่ฝันเลย ว่าข้าจะมีวันนี้
ที่เกล้าของฉันทำไป
วันที่ได้พบเจ้า
เมื่อกี้ทั้งหมดเกล้าของฉันต้องขอ
ก็บอกก็แปลกใจอยู่แล้วเชียว
โทษเสด็จพ่อด้วย
ไม่เป็นไร ว่าแต่แม่เจ้าเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม
เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ เสด็จแม่ มีแต่ความโศกเศร้าและเสียใจ ถ้าเสด็จพ่อรักเสด็จแม่อย่างที่เสด็จพ่อพูดมาจริงๆเสด็จพ่อทำไมไม่กลับไปหาเสด็จแม่บ้างล่ะพระเจ้าค่ะ
ข้ายังรักเขาอยู่ทุกคืนวัน เสด็จพ่อ แบกหน้ากลับไปหาไม่ไหวหรอก คำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ สัจจะวาจา แต่ข้าได้ทำผิดสัตย์สัญญา ที่ให้ไว้จนหมดสิ้น
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อกลับไปหาเสด็จแม่กับเกล้าของฉันเถิด เกล้าของฉันคิดว่า เสด็จแม่ คงพร้อมที่จะให้อภัยเสด็จพ่อเสมอนะพระเจ้าค่ะ
ลูกเอ๋ย ไอ้พูดอ่ะ มันง่าย แต่ทำน่ะมันยาก เจ้ากลับไปเถิด ให้พ่อได้อยู่ที่นี่ ให้พ่อได้รู้
เสด็จพ่อ
ว่าพ่อมีเจ้า อยู่อีกหนึ่งคนที่ห่วงใย
และเสด็จพ่อจะทิ้งให้เสด็จแม่โศกเศร้าเสียใจอย่างนี้ไปตลอดเหรอพระเจ้าค่ะ เกล้าของฉันอยากเห็นเสด็จแม่ กลับมาสดใส เสด็จพ่อไปกับเกล้าของฉันเถอะ ถ้าเราไม่ลอง จะรู้เหรอพระเจ้าค่ะ
มันก็จริงนะพระองค์
ก็จริงอยู่ ถ้าเป็นประสงค์ของเจ้า พ่อจะยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวเรากลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง
ถ้าอย่างนั้นเสด็จพ่อเดินทางกลับไปสู่เมืองของเก้าของฉันเถิดพระเจ้าค่ะ
ดีพะยะค่ะ
ไปเถิด
พะยะค่ะ
ไอ้ควย รีบเดินทาง
เชิญพะยะค่ะพระองค์
ถ้าร้อนใจจะแย่ไปเถิดลูก
พะยะค่ะ
องค์หญิงก็เป็นแบบนี้ทุกครั้งเลยนะเพคะ อย่างรัตเสนมาเห็นก็เอาอีก แล้วไหนบอกว่าทำใจได้แล้วไง
ยอดรักอยู่ไหน หลงพลาย เดินเดี่ยวเที่ยวหา รักเธอมุ่งมา สืบหา พอยอดดวงใจ จะสัก กี่เดือนกี่วัน ไม่พลันสิ่งใด หากมีลม หายใจ จะตามจนได้ ดังทวิน อาศัยเพียงคน นุ่นนอนเพียงหนึ่งขอนไม้ ขอเพียงมีที่ปลอบใจ แนบกายไว้แอบ ก้อนหิน ไม่กลับบ้านนะ สืบหา จนทั่วแผ่นดิน ห่างที่นอนที่กิน คล้ายคนสิ้น อาลัย หากครุฑพานี ไปชิมพี ก็จะตาม โดยไม่หวั่น คัน คลาม จะติดตาม เรื่อยไป หากครุฑลงมา พระสุธา เพลาใด จะแปลงร่าง เป็นไร เสกคนไป ตามทาง นรกสวรรค์ นิพพาน มีปรารถนา ขอเพียงพี่กลับมา ชื่นชม กันไม่จืดจาง แววเสียงชะนี กูโวยหอยอยู่ยอดยาง กูผัวโวยหอยคลาง ขายเอาอย่างที่โคลน หากครุฑพานี ไปชิมพี ก็จะตาม โดยไม่หวั่น ครั้น คำจะติดตามเรื่อยไป หากครุฑลงมา พระสุธา เพ ลาใด จะแปลงร่าง เป็นไร เสกคนไป ตามทาง นรกสวรรค์ นิพพาน ไม่ปรารถนา ขอเพียงพี่กลับมา ชื่นชม กันไม่จืดจาง แวว เสียงชะนี กูโวยหอยอยู่ยอดยาง กูผัวโวย หอยคลาง คลายเอาอย่าง ที่โคลน ลูกแม่
มายังไงวะเนี่ย ไอ้กล้วย มาไงไปอะไร
หาเมีย แม่จ๋า
สิ่งที่ เธอใส่ มาในปราสาทมันหมดโอกาส ไกลเกลี่ย ความรัก อันสั้น ลืมมันเสีย เชิญเธอหาเมีย เอาใหม่
ทำไมพูดอย่างนั้น
จะไปไหน ก็ไปเถิดนา